ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่836องค์ชายจี้ตูช่างมีเล่ห์เหลี่ยมยิ่งนัก ภาพในหินหยกนี้แทบจะเหมือนกับข้าไม่มีผิดทำให้คนสามารถจดจำข้าได้นั่นแปลว่าตอนที่เขาเห็นข้าในเมืองศิลาดำเขาก็สงสัยข้าไว้อยู่แล้ว แต่ซ่อนไว้เป็นอย่างดีจนแม้แต่ข้าเองก็ไม่ทันสังเกตความผิดปกติ ใบหน้าอีกฝ่ายเต็มไปด้วยความเคารพแต่ตอนนี้กลับเริ่มซีดเหงื่อกลับเริ่มไหล นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงจงใจใช้ปีศาจโบราณโจมตีเพื่อยืนยันข้อสงสัยนั้น จากนั้นพอมั่นใจได้แล้วจึงหงายไพ่ออกมาทั้งหมด ท้ายที่สุดเพื่อให้ข้าอยู่ต่อจึงขอให้ข้ามาด้วยเหตุผลว่าจะชดเชยสิ่งที่ทำลงไป แต่ในเมื่อเขากล้าชี้ตัวตนของข้าออกมาที่นี่และโค้งคำนับข้า นั่นหมายความว่าเขาไม่มีเจตนาร้ายต่อข้า กันนั้นทำไมเขาถึงคิดว่าผู้สูงส่งชั้นเทวะของเผ่าเทพจะไม่สังหารองค์ชายแบบเขากันล่ะ เว้นแต่ว่าในเมื่อเจ้ากล้าบอกเรื่องนี้กับข้าเช่นนั้นเจ้าก็รู้ตัวตนของข้าอยู่แล้ว หลังจากองค์ชายจี้ตูได้ยินจึงผ่อนคลาย ท่าทางก่อนหน้าเขาเหมือนกับเดินเข้าหาความตายแต่เขาก็มุ่งมั่นมากเขายอมทิ้งโอกาสหลังจากนี้เพื่อพบเจอวังหลินเพราะมันคือการกำหนดโชคชะตาของตัวเขาเอง ศิษย์เพียงคนเดียวของมหาชั้นฟ้าส่วนลั่วแห่งอาณาเขตเต๋ามีชื่อว่าวังหลินแม้เรื่องนี้จะเป็นความลับในฐานะคนของราชวงศ์ เราก็พอรู้ได้ ตอนที่ส่วนลั่วไปที่เผ่าเทพและกลับมาเขาปิดด่านบ่มเพาะทันที เราเริ่มทำการตรวจสอบและยิ่งมีมหาชั้นฟ้าทรงเทียนช่วยเหลือเราจึงคาดเดาเรื่องราวส่วนใหญ่ได้บ้าง แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ท่านพ่อและมหาชั้นฟ้าทรงเทียนก็ไม่มั่นใจว่าผู้สูงส่งชั้นเทวะผมขาววังหลินของเผ่าเทพจะเป็นคนเดียวกับศิษย์ของมหาชั้นฟ้าส่วนลั่วหรือไม่แม้กระทั่งผู้น้อยก็เพิ่งมาตระหนักเรื่องนี้ได้หลังจากเห็นผู้อาวุโสที่เมืองศิลาดำนี่แสดงว่าผู้อาวุโสเป็นศิษย์ของมหาชั้นฟ้าส่วนลั่วจริงๆขณะเขาพูดเขาก็กลัวไปด้วยเบื้องหน้าวังหลินเขารู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็นมันเทียบได้กับมหาชั้นฟ้าทรงเทียนสตรีด้านหลังถึงกับเกิดความหวาดกลัวจนหน้าซีดนางเต็มด้วยสายตาไม่อยากเชื่อแต่การที่นางได้รับอนุญาตให้อยู่ที่นี่แสดงว่านางเป็นคนที่จี้ตูเชื่อใจมากวังหลินมองนางจี้ตูเลยเอ่ยว่านี่คือน้องสาวข้านางเหมือนกับแม่ของข้ามาก ในเมื่อเจ้ารู้ตัวตนข้ารู้ว่าข้าคือศิษย์ของส่วนลั่วและเห็นข้าขอผ่านที่เขตเต๋าเจ้ารู้ว่าข้ากำลังไปที่นั่นทำไมเจ้าถึงโค้งคำนับข้า ผู้อาวุโส อาณาเขตเต๋าไม่ใช่ที่ที่ดี แม้ผู้อาวุโสจะเป็นศิษย์ของมหาชั้นฟ้าส่วนลั่วทว่าจักรพรรดิเต๋ามีจิตใจคับแคบหากผู้อาวุโสไปคงจะโดนข่มเหงอย่างแน่นอนพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยวังหลินก็เตรียมตัวจะไป ผู้อาวุโสเดี๋ยวก่อน เขาคุกเข่าลงข้างหนึ่งในฐานะองค์ชายการคุกเข่ามีเพียงแค่ท่านพ่อและท่านแม่ไม่มีคนอื่นแต่วันนี้เขายอมคุกเข่าหากเป็นเผ่าเทพเรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ในเผ่าโบราณพลังอำนาจของราชวงศ์ถือยศศักดิ์อันสูงศักดิ์การกระทำขององค์ชายจี้ตูมากพอทำให้ทุกคนตกตะลึง น้องสาวเองก็ตกตะลึงหลังจากลังเลอยู่เล็กน้อยนางจึงคุกเข่าลงด้วยผู้อาวุโสผู้น้อยยอมกลายเป็นลูกบุญธรรมของท่านและยอมให้ท่านเป็นพ่อบุญธรรมเมื่อข้ากลายเป็นจักรพรรดิอาณาเขตชีท่านจะกลายเป็นราชบิดาข้าอยากขอให้ผู้อาวุโสช่วยข้าพ่อข้ามีลูกชาย7 คนและข้าเป็นคนที่5หากผู้อาวุโสยอมช่วยเหลือข้ายอมทำตามที่ผู้อาวุโสร้องขอทุกอย่างจี้ตูเต็มไปด้วยความจริงใจ วังหลินก็หยุดและหันมามองจี้ตู ในฐานะองค์ชายของอาณาเขตชี ผู้มีพลังอำนาจปกครองสูงสุดถึงกับคุกเข่าให้กับข้าแบบนี้ ตอบคำถามข้ามา ว่าใครเป็นคนบอกเจ้าให้มากับทูตอาณาเขตเต๋าใครเป็นคนบอกว่าหากเจ้าเจอข้าเจ้าต้องยอมคุกเข่าให้กับข้า และใครเป็นคนบอกให้เจ้ามาเจอข้าที่เมืองศิลาดำ เขาไม่เชื่อว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นโดยไม่มีต้นสายปลายเหตุ ไม่เช่นนั้นองค์ชายคงไม่คุกเข่าต่อหน้าคนแปลกหน้าและคนผู้นั้นต้องเป็นคนที่องค์ชายเชื่อใจและยอมทำตามคำแนะนำ องค์ชายจี้ตูถึงกับหน้าซีด แม้เขาจะเป็นคนเจ้าวางแผนแต่เบื้องหน้าวังหลินเขากลับถูกมองออกทุกอย่าง เป็นราชครูราชครูคือท่านลุงของข้าเป็นพี่ชายของท่านแม่10 ปีก่อนเขาออกจากการปิดด่านบ่มเพาะและทำนายอนาคตของข้า เขาบอกข้าว่าเมื่อทูตอาณาเขตเต๋ามาหาข้าต้องไปกับเขาและข้าจะได้พบโอกาสในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเองหากว่าข้าสามารถคว้าโอกาสไว้ได้โชคชะตาของข้าจะเปลี่ยนแปลงและอนาคตจะไม่มีขีดจำกัดแต่หากข้าไม่สามารถคว้าเอาไว้ได้ ข้าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึง100 ปีส่วนรายละเอียดนั้นเขาไม่สามารถมองเห็นได้ทั้งหมดและสัมผัสได้เลือนลางมากจากนั้นเขาก็ได้ตายลง พอเจอกับสายตาแรงกล้าของวังหลินจิตใจองค์ชายถึงกับสั่นไหวเขาไม่กล้ามองหน้า วังหลินกลับค่อนข้างกลัวกับคำว่าราชครูคนพวกนี้เก่งด้านการทำนายตัวเขาเห็นมาแล้วว่าคนพวกนี้น่ากลัวแค่ไหนเมื่ออยู่ในเผ่าเทพ แต่ราชครูของเผ่าโบราณเห็นได้ว่าไม่อาจเทียบกับเผ่าเทพได้ไม่สามารถมองเห็นเรื่องได้ทั้งหมดด้วยระดับบ่มเพาะของตัวเขาไม่ว่าองค์ชายจะเจ้าเล่ห์แค่ไหน เขาก็สามารถบอกได้ว่าโกหกหรือไม่โกหกหากพ่อบุญธรรมช่วยข้าทุกอย่างก็จะจบ ตอนนี้ท่านพ่อมีอายุมากขึ้นและพร้อมวางมือจักรพรรดิคนใหม่จะถูกเลือกจากลูกหลานทั้ง7คน ท่านพ่อบุญธรรมไม่จำเป็นต้องตัดสินใจทันที แต่วันใดที่พ่อบุญธรรมตัดสินใจจะออกมาจากอาณาเขตเต๋าและไม่มีที่ไป ท่านมาหาลูกคนนี้เพื่อให้ข้าได้ตอบแทนความกตัญญูเถิดลูกเตรียมของขวัญให้พ่อบุญธรรมแล้วนี่คือความกตัญญูที่มีต่อพ่อบุญธรรมโปรดรับไว้ด้วย มันคือกล่องหยก และเขาก็ยื่นให้กับวังหลินด้วยความเคารพ วังหลินก็รับมาตรวจสอบได้สัมผัสวิญญาณและเห็นหินหยกข้างใน ทรงกระบอกหนาแน่นเท่ากับนิ้วมือหินหยกก้อนนี้เป็นสมบัติทรงพลังของอาณาเขตชีพ่อข้ามอบให้ข้าตอนที่ข้าเกิดมีเพียงสายเลือดราชวงศ์ของอาณาเขตชีที่จะมีสิทธิ์ได้รับและในชีวิตของข้านั้นได้รับเพียงแค่1ชิ้นมันคือหินหยกบรรพชนมีพลังอำนาจของดัชนีบรรพชนโบราณผนึกเอาไว้ ของชิ้นนี้ทรงพลังมากแต่หน้าที่ยิ่งใหญ่สุดของมันคือการทำความเข้าใจ หากทำความเข้าใจดัชนีได้มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากแต่เหล่าองค์ชายอาณาเขตชีรุ่นก่อนทุกรุ่นแม้แต่เราจักรพรรดิก็ยังไม่สามารถทำความเข้าใจมันได้ มันคือสมบัติทรงพลังสุดที่องค์ชายได้รับมา ลูกคนนี้ขอมอบมันเป็นของขวัญให้แก่พ่อบุญธรรมวัตถุทรงกลวยนี้มีของเหลวอยู่แต่ไม่สามารถสืบหาต้นกำเนิดของมันได้บรรพชนโบราณทิ้งเอาไว้และมีแก่นแท้ไม้บริสุทธิ์ ลูกรู้ว่าการที่ท่านพ่อบุญธรรมมีชื่อเสียงในเผ่าเทพได้ขนาดนั้นท่านต้องบ่มเพาะแก่นแท้จึงเตรียมการสิ่งนี้เอาไว้ให้ ลูกคนนี้เป็นแค่องค์ชายและไม่ใช่จักรพรรดิชี แต่หากได้กลายเป็นจักรพรรดิชีข้าจะเปิดคลังสมบัติของอาณาเขตชีให้พ่อบุญธรรมเลือกสรร ข้าจะใช้ทุกอย่างของอาณาเขตชีเพื่อตอบแทนพ่อบุญธรรมในการช่วยข้าขึ้นครองสู่บัลลังก์วังหลินก็ถือกองหยกเอาไว้แต่ไม่ได้เก็บมัน ขณะเขาคิดทั้งราชวังต่างก็ไร้เสียงองค์ชายจี้ตูก็เคร่งเครียดเขาไม่ได้โกหกจิตใจเขากระวนกระวายอยู่จริงๆเขาจริงใจมากและยอมเสียสิ่งที่มีค่าไปเขายังคุกเข่ายอมให้วังหลินเป็นพ่อบุญธรรม และยังมอบของขวัญให้กับวังหลิน เขาเชื่อมั่นในท่านลุงที่ตายไปเมื่อ10 ปีก่อน สิ่งที่ท่านลุงบอกเขาก่อนตาย ได้ฝังอยู่ในใจ ข้าไม่สามารถทำนายว่าคนผู้นี้เป็นใครแต่หากเขายอมช่วยเหลือเจ้าจะกลายเป็นจักรพรรดิชี กระทั่งมีโอกาสสามารถรวม3อาณาเขตให้เป็นปึกแผ่นและกลายเป็นจักรพรรดิโบราณตัวจริงข้าไม่ผิดพลาดนี่คือร่องรอยอนาคตที่ข้าทำนายได้ด้วยเศษเสี้ยวชีวิตของข้า หากเขาไม่ช่วยท่านเมื่อนั้นท่านจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่ถึง100 ปี จีตูคิดถึงท่านลุงเขาเองก็โศกเศร้า พ่อบุญธรรม เสียงอ้อนวอนดังอยู่ทำลายความเงียบทั้งหมดน้องสาวเขาก็หน้าซีดนางรู้สึกว่าเรื่องนี้สำคัญต่อพี่ชายมาก ผ่านไปสักพักเสียงอ้อนวอนก็ดังขึ้น วงดินเลยเอ่ยว่าเจ้ามอบหินหยกที่สามารถค้นหาตัวเจ้าให้กับข้า จีตูก็ตัวสั่นเขารีบนำหินหยกและยื่นให้แก่วังหลิน หากมีวันใดวันหนึ่งตอนที่ข้าออกมาจากอาณาเขตเต๋าเจ้าค่อยเรียกข้าว่าพ่อบุญธรรมตัวเขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่สามารถเอาอนาคตของตัวเองในอาณาเขตเต๋ามาเสี่ยงทำอะไรให้คนคนเดียวได้ แต่ตัวเขาจะรับโอกาสนี้ไว้และให้เป็นกองหนุน หลังจากพูดจบเขาจึงเก็บกองหยกและหินหยกที่จี้ตูให้เขาหันตัวกลับ ร่างกายก็หายไป หลังจากวังหลินไปแล้วจี้ตูจึงชุ่มไปด้วยเหงื่อน้องสาวได้ความเข้าใจของข้าเรื่องจักรพรรดิเต๋าพ่อบุญธรรมจะรู้สึกอึดอัดแน่นอน คนทรงพลังแบบเขาไม่ใช่คนที่จักรพรรดิเต๋าจะล้างเอาไว้ได้ พ่อบุญธรรมจะมาช่วยข้าแน่นอนเขาต้องมาแน่นอน นางเอ่ยว่า มันคุ้มค่าแล้วหรือ องค์ชายจี้ตูกับหัวเราะคุ้มค่าแล้วด้วยความแข็งแกร่งของเขาในปัจจุบันไม่จำเป็นต้องไปเจอมหาชั้นฟ้าส่วนลั่ว นี่แสดงเห็นว่าพ่อบุญธรรมคนนี้ห่วงใยความสัมพันธ์แค่ไหน ในเมื่อข้าเคารพเขารับเขาเป็นพ่อบุญธรรม เขาจะไม่ทำอันตรายข้าแน่นอนอาณาเขตเต่าของเผ่าโบราณตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของแผ่นดินเซียนดารามี12แคว้นเทียบได้กับแคว้นของเผ่าเทพแต่ค่อนข้างใหญ่กว่า หากไม่มีวิชาบิดมิติและพึ่งพาแต่การเหาะเหินคงใช้เวลาหลายปีกว่าจะข้ามผ่านระยะทางขนาดนี้แต่เผ่าโบราณมีทั้งเทพโบราณปีศาจโบราณและมารโบราณที่มีขนาดยักษ์ พวกเขาสามารถเปิดท้องฟ้าย่นระยะเวลาเดินทางไปได้มหาศาล ทูตอาณาเขตเต๋าเพียงแค่ใช้เวลาไม่กี่เดือนก็กลับสู่เมืองหลวงอาณาเขตเต๋าได้ เมืองหลวงอาณาเขตเต๋าเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ในอากาศมองไกลๆเมืองนี้ดูน่าอัศจรรย์ มันลอยอยู่ในสวรรค์ปลดปล่อยแรงกดดันทรงพลังออกมารอบเมืองมีก้อนหินลอยอยู่นับไม่ถ้วนก้อนหินเหล่านี้มีขนาดแตกต่างกันและลอยอยู่ในท้องฟ้าโดยมีเมืองเป็นจุดศูนย์กลางหลังจากทูตอาณาเขตเต๋ากลับมาถึงเมืองได้1 เดือนวังหลินข้ามผ่านแผ่นดินของเผ่าโบราณอันกว้างใหญ่ใช้แผนที่และมาถึงที่นี่ได้ เขามองเมืองที่ลอยอยู่ในท้องฟ้า แม้เมืองแห่งนี้จะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับเมืองหลวงของเผ่าโบราณ แต่มันยังงดงามน่าจดจำ ใจกลางเมืองมีรูปปั้นขนาดใหญ่เป็นรูปบุรุษคนหนึ่ง เขามองท้องฟ้าด้วยการดูถูกแม้แต่วังหลินยังสัมผัสการดูถูกนั้นได้บรรพชนโบราณด้านนอกเมืองลอยฟ้ามีก้อนหินหมุนเป็นวงกลม กลายเป็นค่ายกลอันทรงพลัง ทุกคนที่ต้องการเข้าไปจำเป็นต้องมีหินหยกระบุตัวตน ไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถก้าวเข้าไปในเมืองได้แม้แต่ครึ่งก้าว นี่คือพลังแห่งราชวงศ์ของอาณาเขตเต๋า ที่ที่มีจักรพรรดิเต๋าอาศัยอยู่ ด้านตะวันออกของเมืองลอยฟ้าประกอบไปด้วยสถานที่งดงามตระการตาจนกลายเป็นวังหลวง สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยองครักษ์และเขตอาคมมากมาย รวมไปถึงชั้นหมอกเบาบาง สีม่วงที่ทำให้คนมองรู้สึกถึงแรงกดดัน ในสายตาวังหลิน หมอกสีม่วงรอบราชวังแห่งนี้คล้ายกับก่อตัวกลายเป็นคนที่มีรูปร่างเลือนลาง ร่างนี้ขนาดใหญ่มาก ดูราวกับสามารถค้ำจุนท้องฟ้า และไม่สามารถบอกได้ว่ารูปร่างหน้าตาแบบไหน มีเพียงศีรษะสวมมงกุฎอยู่เท่านั้น ซึ่งพอจะแยกแยะความแตกต่างได้ ร่างนี้ยังเป็นกลิ่นอายเผ่าโบราณอันบริสุทธิ์ออกมาด้วย เมืองหลวงอาณาเขตเต๋าไม่ได้ใหญ่เท่ากับเมืองหลวงของเผ่าเทพ วังหลวงเทียบกันไม่ได้ แต่จำนวนองครักษ์และแรงกดดัน เหนือชั้นกว่าราชวังของจักรพรรดิเทพอย่างยิ่ง องครักษ์นับไม่ถ้วนมีอยู่ทั้งด้านในและด้านนอก แม้แต่คนรับใช้ภายในวังยังมีระดับบ่มเพาะค่อนข้างสูงมาก เขายืนอยู่ด้านนอกเป็นเวลานานมาก ก่อนจะเลิกมอง และก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยจังหวะที่ไม่เร็วเกินไป แต่พอร่างกายหายไป ตัวเขาเปลี่ยนกลายเป็นหมอกควัน ก่อนจะลอยเข้าสู่เมืองลอยฟ้านั้น บริเวณเมืองมีม่านป้องกันหลายชั้น จนคนธรรมดาผ่านเข้าไปได้ยาก ถึงแม้จะเป็นคนแข็งแกร่งก็ยังต้องขมวดคิ้วและหยุดอยู่ข้างหน้า พวกเขาคงทำตามกฎของเมืองลอยฟ้า ใช้หินหยกระบุตัวตนเพื่อเข้าไป ในสายตาของคนแห่งอาณาเขตเต๋ามีเพียง9คนเท่านั้นที่สามารถ เมินเฉยการป้องกันรอบเมืองลอยฟ้าไปได้ คนทั้ง9คือเหล่ามหาชั้นฟ้าทั้ง9คน มีเพียง9คนที่สามารถก้าวเดินเข้าสู่เมืองหลวงอาณาเขตเต๋าได้อย่างมั่นคง ทว่าตอนนี้มีเพิ่มขึ้นมาอีก1คน ม่านป้องกันไม่สามารถหยุดร่างคล้ายกับควันของวังหลินได้ ทำให้เขาปรากฏตัว บนถนนของเมืองหลวง ภายในเมืองมีคนจำนวนมากอยู่อาศัยทำให้ที่แห่งนี้มีชีวิตชีวาขึ้นมาก วังหลินยืนอยู่ตรงนั้นและมองโดยรอบ เขามองดูชายหนุ่มและหญิงสาวของอาณาเขตเต๋า จากนั้นด้วยเหตุผลบางอย่างวังหลินไม่รู้สึกเหมือนตอนที่มาถึงเผ่าโบราณแบบตอนแรกอีกแล้ว อาจารย์น่าจะรู้ว่าข้ามาถึงแล้ว วังหลินไม่จำเป็นต้องแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณเพื่อจับสัมผัสภูเขาทางสุดเขตทิศใต้ของเมือง ภูเขาลูกนี้มีก้อนเมฆปกคลุมเป็นกลิ่นอายของมหาชั้นฟ้า เขาสัมผัสได้ถึงความอ่อนละมุนภายในกลิ่นอายจึงเผยรอยยิ้มและก้าวเดินไปยังทิศใต้ ทางตอนใต้ของเมืองมีภูเขาสูงทะลุก้อนเมฆ มีขั้นบันไดคดเคี้ยวบนภูเขา พร้อมกับราวจักร ราวกับเป็นจุดแวะพักกลิ่นอายสดชื่นแผ่กระจายออกมาเพียงแค่สูดหายใจที่นี่ก็ทำให้รู้สึกสดชื่นและมีกำลังขึ้นมามากมีคนของในเขตเต๋าหลายคนกำลังเดินขึ้นไปบนอารามด้านบนยอดเขาทุกคนในอาณาเขตเต๋าต่างก็รู้จักอารามแห่งนี้เป็นอย่างดี มันคืออารามเต๋า ซึ่งมีเพียงมหาชั้นฟ้าคนเดียวแห่งอารามเต๋า มหาชั้นฟ้าส่วนลั่วพักอาศัยอยู่อารามเต๋าเปิดให้ทุกคนในอาณาเขตเต๋าเข้ามาได้ทุกคนสามารถมาถึงอารามเพื่อขอให้ช่วยด้านการทะลวงระดับบ่มเพาะ แต่พวกเขาแทบไม่เคยเห็นมหาชั้นฟ้าส่วนลั่วบ่อยนัก มีแค่ผู้คนทรงพลังทั้ง9คนของอาณาเขตเต๋าซึ่งติดตามส่วนลั่วเป็นผู้ชี้แนะ ช่วงเวลาหนึ่งหนึ่งใน9ที่อยู่ในอารามเต๋าเป็นผู้ชี้แนะแก่เราผู้คน ร่วมเผ่าพันธุ์ด้านนอกอารามเต๋ามีเตาธูปขนาดยักษ์ตั้งไว้ มันจำเป็นต้องมี10คนล้อมรอบ ในนั้นมีทรายสีขาวเทามีธูป9ดอกปักอยู่ ควันค่อยๆลอย ประชาชนอาณาเขตเต๋าทุกคนที่มายังอารามเต๋าเพื่อเกิดความรู้แจ้งมักจะโค้งคำนับเบื้องหน้าเตาธูปเตาธูปนี้ประหลาดมาก ยิ่งมีคนคำนับมาก ยิ่งมีควันลอยออกมามากขึ้น ธูปทั้ง9ดอกดูเหมือนไม่มีวันมอดดับ ไหม้อยู่แบบนั้นตั้งแต่ยุคโบราณเขาก้าวเดินบนแผ่นหินมองภูเขาและคว้าควันที่กำลังลอยอยู่ในท้องฟ้า เขาก้าวเดินแต่ละก้าวจนกระทั่งไปถึงยอดเขาและเห็นเตาธูปมีคนจำนวนไม่กี่คนที่ปีนขึ้นมาได้ และก้าวเดินเข้าหาอารามเต๋าอย่างเคารพหลังจากพวกเขาคำนับธูปทั้ง9ดอกในเตาเสร็จสิ้นควันในเตาดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นแต่มันเบาบางมากหากไม่ได้สนใจรายละเอียดคงสังเกตได้ยาก วังหลินก็มองเตาธูปนั้นและคิดเขาค่อยๆเดินไปที่เตา เมื่อไปถึงจึงคำนับและโค้งตัวให้การโค้งตัวนี้ไม่ได้โค้งให้กับเตาหรือธูปแต่เป็นอาจารย์ส่วนลั่วนับตั้งแต่เขาเลือกมาที่เผ่าโบราณเลือกติดตามอาจารย์เลือกจะทำตามคำสาบานในอดีต เมื่อนั้นตัวเขาจึงต้องการวางรากฐานที่นี่จากก้นบึ้งหัวใจ เขาได้เดินท่องเที่ยวไปทั่วหลายพันปี และตอนนี้จึงต้องอาศัยอยู่อย่างสงบที่นี่ คุ้มครองอาณาเขตเต๋าคุ้มครองการเกิดใหม่ของอาจารย์นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมวังหลินจึงโค้งคำนับแก่เตาธูป วินาทีที่เขาคิดขึ้นมาในใจและโค้งคำนับธูปเริ่มไหม้อย่างบ้าคลั่งควันสีขาวเพิ่มจำนวนมากขึ้นหลายร้อยเท่าหลายพันเท่าหลายหมื่นเท่า การเปลี่ยนแปลงของธูปนี้ทำให้คนที่โค้งคำนับเสร็จไม่กี่คนที่กำลังเดินมาอารามเต่าต้องหยุด พวกเขาหันกลับมาและเผยอาการหวาดกลัว เหล่าผู้คนอาณาเขตเต่าซึ่งอยู่ด้านหลังวังหลินก็หยุดลงด้วยอาการเนี่ยไม่อยากเชื่อ เตาธูปก็เริ่มสั่นมีควันพุ่งขึ้นมาความหนาแน่นของควันมีมากยิ่งกว่า จนถึงจุดที่ไม่สามารถเทียบอะไรกันได้หากเทียบก็คงเหมือนกับหิ่งห้อยกับดวงจันทร์ควันพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและทรงพลังอย่างยิ่ง คนทั้งหมดบนภูเขา กระทั่งคนที่อยู่ทางทิศใต้ของเมืองและไกลกว่านั้นสามารถมองเห็นควันได้ ควันสีเขียวนี้ทำให้ดูเหมือนภูเขากำลังเผาไหม้ กลายเป็นรูปทรงเห็นอยู่บนท้องฟ้าแผ่กระจายไปทั่วทิศทาง แม้แต่วังหลวงทิศตะวันออกก็สามารถมองเห็นได้ ด้านนอกอารามเต๋าเหล่าผู้คนอาณาเขตเต๋าทั้งหมดล้วนตกตะลึงและมีแววตาตกใจไม่เพียงแค่พวกเขาเท่านั้นแต่ทุกคนในเมืองลอยฟ้าต่างก็ตกตะลึงไปด้วยและในวินาทีนั้นวังหลินโค้งคำนับไปได้เพียงแค่ครึ่งทางเขาก็ยังโค้งคำนับไม่เสร็จ ขณะเดียวกันวังหลวงอาณาเขตเต๋าชายผู้หนึ่งสวมชุดคลุมสูงศักดิ์สวมมงกุฎกำลังยืนอยู่บนตำหนักที่สูงสุดแห่งนี้ เขามองไปยังควันในท้องฟ้านั้น ด้านหลังเป็นชายชรา องค์จักรพรรดิครั้งนี้มีสตรีที่ถูกเลือกมาทั้งสิ้น31คนทั้งหมดได้ถูกจัดแจงให้ประสานกับวิญญาณ ก่อนเขาจะพูดจบสายตามองควันสีเขียวนั้นที่พุ่งออกมา ถึงกับทำให้เตาธูปในอารามเต๋าปลดปล่อยควันได้ขนาดนั้นจงไปตรวจสอบว่าเขาเป็นใครกัน ชายในชุดคลุมสูงศักดิ์นั้นเอ่ยขึ้นแต่ก่อนเขาจะพูดจบร่างก็เริ่มสั่น ชายชราด้านหลังอ้าปากค้างก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวสิ่งที่เขาเห็นตอนนี้ทำให้ตกตะลึงยิ่งกว่าที่เคยเห็นมาก่อนถึงกับทำให้จิตใจตื่นตระหนก ควันสีเขียวได้โค้งตัวลงเป็นเส้นโค้งราวกับไม่สามารถต้านทานพลังจากการคำนับได้มันเริ่มแตกสลายและดูเหมือนกำลังพังทลายเหตุการณ์นี้สั่นคลอนสวรรค์เป็นอย่างยิ่งทุกคนในเมืองหลวงที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ร้องอุทาน นี่มันเหนือกว่าที่พวกเขาจินตนาการแต่ละคนไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีคนที่ทำให้ควันสีเขียวของอาณาเขตเต๋าโค้งคำนับและแทบพังทลาย แล้วก้านธูปนี้คงโค้งคำนับให้ใครกันเห็นชัดว่าควันสีเขียวกำลังโค้งคำนับให้แก่คนผู้หนึ่ง ด้านหน้าอารามเต๋า วังหลินไม่ได้โค้งคำนับต่อเพราะเขาเห็นว่าควันไม่สามารถต้านทานการโค้งคำนับของตัวเขาได้ หากตัวเขาทำต่อคงทำให้มันพังทลายแน่นอนวังหลินไม่ต้องคำนับแล้วมาที่หลังภูเขาเสียงคุ้นเคยก็ดังขึ้นเต็มไปด้วยความเมตตา ร่างวังหลินก็ตั้งตรง ควันสีเขียวก็หยุดโค้งงอพอวังหลินเดินผ่านเตาธูปควันสีเขียวจึงกลับคืนสู่ปกติโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ